การคุยกับแฟนนะคะ เมื่อก่อนการกินกับดื่มคาเฟอีน พวกน้ำอัดลม ชากาแฟ การกินไม่ได้เลยหัวใจแบบมันมันเต้นอะทุกคนมันสั่นแล้วก็มันนอนไม่หลับด้วยอะกลางวันไม่เป็นไรนะกลางคืนเนี่ยมันจะรู้เลย แต่การลองดื่มมาเออกี่ครั้งละสามสี่ครั้งแล้วอะไม่เป็นไรแต่วันนี้ดื่มเยอะสุดแล้วเกือบหมดแก้ว ปกติจะดื่มประมาณ ค่อยๆแบบเริ่มแบบเริ่มชิมลางก่อนค่อยๆนิดนึง ตอนแรกประมาณสองสามอึก ตอนนี้แบบ ดูดไปเกินครึ่งแก้วอะ
You talking about me?
No, I talk about myself, about coffee before I, how I try to drink, and now I can I can drink it.
Yeah.
Oh, oh. <laughs>
How you know Lululemon's still open?
I think normally they don't close so early like that.
Why don't you check?
ทุกคนอันเนี้ยนะ อันนี้เขาเรียก they they call the oil
Yeah.
weed oil
Yeah.
อันนี้เป็นในขายแบบแบบน้ำมันนะคะ เป็น oil แบบว่าแบบดูดดูดนะคะ มันก็คือสกัดมาจากกัญชานั่นแหละนะทุกคนแฟนการก็จะพกตัวนี้ตลอดเลย <laughs> เมื่อก่อนการก็ดูดกับกับแกนะคะ มันก็รสกลิ่นมันไม่ได้แบบแรงเหมือนแบบดูดกัญชานะทุกคน แฟนบอกว่านะ <laughs> ทุกอย่างนะ ถ่ายตลอดเลย ก็ก็บอกแล้วเป็น content creator มันต้องแบบว่าทำทุกอย่างอะทุกคนมันไม่มีแบบอะไรแบบว่า จะขี้จะเยี่ยวก็ <laughs> Only thing I'm not take video when I go to the bathroom. <laughs> ทุกคนดูรถ ยาวมากเลยอะ Wow, babe, I wonder can you call the Uber like that?
Same you took with Zach and Megan. Almost.
No, it's a longer. ดูทุกคน What they call this one is van.
Party bus.
Party bus. Oh my god. Party bus นะคะ เป็นรถแบบรถปาร์ตี้อะเวลาแบบ
Check this out, babe. Come on.
Yeah, I saw when I แบบเวลาเราเดิน เวลาเราเดิน เวลาเราไปเที่ยวเราไปหลายคนอย่างเงี้ยค่ะ ข้างใน is like karaoke music you know ข้างในก็จะมีแบบนั่งแบบเป็นโต๊ะกลมๆ มีเปิดเพลงอย่างเงี้ยค่ะ แบบคล้ายๆเป็นมินิบาร์ข้างใน Babe, this one is private tour. Oh, happy Halloween.
อย่างที่แฟนบอกนะว่าคนที่นี่แบบน่ารักมาก น่ารักจริงๆอะทุกคนแบบ การว่าประเทศไทยแบบเป็นประเทศแบบ Land of Smile เลยนะ แต่มาเจอคนที่นี่นะทุกคนแบบ nice มาก แฟนนางกลับเดินกลับโรงแรมแล้ว การจะไปเอาลูลูเลมอนที่การจองไว้อะนะทุกคน จะกลับไปค่อยๆแบบ ไปเลือกดูว่าอันไหนมันแบบ การเพิ่งแบบดูลองได้แค่ประมาณ ห้าหกตัวการก็ยังไม่ตัดสินใจเพราะราคามันแพง การก็จะ make sure ว่าการชอบจริงๆ แล้วก็ซื้อไปแล้วได้ใส่จริงๆนะคะ แล้วการก็จะไปตรงวอลมาร์ทนิดนึงไปซื้อของใช้ส่วนตัวนะคะ มาช็อปลูลูที่ Savannah เลยนะคะทุกคนที่จอร์เจียได้มาสามตัวค่ะ ดูทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ การเดินตามเขาไปนะ น่ารักอ่ะ โอ้ so cute bye bye ทุกคนเขาแบบเป็นคนตัวเล็กอ่ะ น่ารักมากเลยการเข้ามาในวอลมาร์ทนะคะทุกคนแล้วก็ <laughs> วันนี้เป็นฮาโลวีนเนาะครอบครัวเขาตัวเล็กหมดเลยอ่ะ น่าจะเป็น แม่เป็นคนตัวเล็กแต่พ่อตัวปกติไซส์ปกติ แล้วลูกคือสามคนเป็นไซส์เล็กหมดเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักมากๆเลย จะพามาเดินนะคะ พวกอันเนี้ยพวกวิตามินนะคะโซนเนี้ย ดูป้ายราคาเขา เด่นตระหง่ามาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้ายราคาเขาชัดมากเลยสิ เดี๋ยวเดินหาก่อน ดูทุกคนเนี่ย เขาเรียกอะไรเนี่ย เดี๋ยวการจะซื้ออันนี้นะคะทุกคน น่ารักเดียว มีสีดำด้วยนะ รู้สึกว่าจะ อืม ต่างกันยังไง อันนี้ถูกกว่านะ อันนี้เจ็ดเหรียญนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะทุกคนตรงเนี้ย การกลัวมากเลยการก็เลยเดินเลี่ยงนะคะ คือตอนนี้การจะมาดูพิซซ่าไปให้แฟนนะคะทุกคนร้านพิซซ่าตรงนี้นะคะ วันนี้เป็นวันฮาโลวีนนะคนค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะทุกคน แปลกมากเลยฝนตก อากาศเหมือนที่ไทยเลยที่เนี่ย แอบทางใต้ของเซานะคะ ทางเซาเนี่ยมันจะแบบทางใต้นะคะ มันจะอากาศเหมือนที่ไทยนะคะ ร้อนชื้น เดี๋ยวพาไปดูม้านะคะทุกคน เนี่ยโอ้สวยมากเลยอ่ะ
Well, Steve?
แบบสองตัวใหญ่มากเลยอ่ะ This one for like a taxi?
You can get right up next to him if you want.
Oh, no, no, but maybe next time. I want, can I ask him how much for the rice?
Oh, yeah. Uh, this girl here in the yellow dress.
Oh, I have to buy ticket here.
Yeah.
Oh, wow, super cool. <laughs> You're so cool. ดูชุดเขาทุกคนแบบ like a Cinderella. <laughs> Oh, you look so nice. Today Halloween, no go, no no party.
Mm-hmm. No, not today.
Yeah. Okay. Okay, I will okay, I will ask her the price and maybe my my friend wanna know too.
Okay. Okay.
Okay.
So we have two different types. We have the one that's over here, that's the thirty-five, that's a public one.
Uh-huh.
And then we have our private ones that are one seventy-five for two.
How long?
It's about forty-five minutes to fifty minutes.
forty-five minutes. Oh. Ah, what the price again?
thirty-five for the public,
thirty-five public.
one seventy-five for private.
Okay. Mm-hmm. Okay. Uh, public is same same hour. forty-five minutes also.
Yeah, both of them are about forty-five minutes.
Okay. Mm-hmm. Okay, I will take a picture the price here.
Okay.
Tomorrow I will come for sure.
Yes, ma'am.
Yeah. Today is so okay. Let's go ahead.
Can you take beverages on this?
You absolutely can.
All right, thank you. Where can I get a beverage? That's We're gonna go to the wine tasting.
Um, you
อันนี้เป็นราคานะคะทุกคน เอ่อเขาบอกว่านั่นแหละค่ะ เนี่ยเป็นราคานะคะ อืมม้าน่ารักมากค่ะทุกคน แต่แอบฉี่ม้าแอบแรงนิดนึงอ่ะทุกคนแบบเหม็นมาก <laughs> Happy Halloween.
ฝนตกยังไม่หยุดเลย ตอนนี้ก็ติดฝนอยู่นะคะ ไม่รู้การรอทานข้าวหรือเปล่า เดี๋ยวการต้องรีบกลับไปแล้ว เพราะว่าจะไปทานข้าวกับ เอ่อ เพื่อนที่ทำงานเขาอะนะคะ เพราะว่าวันเนี้ย วันเนี้ยแปลกมาก ถ้าแบบฝนไม่ตกอะคนอาจจะเยอะกว่านี้นะ มันจริงมันไม่ควรตกวันนี้มั้ย เออ วันนี้เป็นวันแบบ ก็รู้ว่าที่อเมริกาเนาะเขาแบบ ฮาโลวีนนี่เขาจัดหนักจัดเต็มมากนะคะทุกคน แต่ว่า ตอนนี้ฝนตกข้างนอกนะคะ อันนี้หลบฝนอยู่ตอนเนี้ย แต่คนก็เดินได้แต่แบบว่ามัน มันเหมือนมันไม่หยุดอะ มันก็มาเรื่อยๆอะ เริ่มเหมือนแรงเรื่อยๆ แต่ไม่ได้แรงมากอะ ไปปลอยๆนะคะ